สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ วันขอบคุณพระเจ้าจะตรงกับวันพฤหัสบดีที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด และเป็นวันหยุดหนึ่งวันสำหรับการระลึกถึงและขอบคุณพระเจ้า ในช่วงสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวในสหรัฐอเมริกา ในวันขอบคุณพระเจ้านี้ ชาวอเมริกันจะใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัว และรับประทานอาหารมื้อใหญ่ด้วยกัน โดยอาหารที่นิยมรับประทานคือไก่งวง ประวัติของวันขอบคุณพระเจ้ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตามที่มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ อิสราเอลเชื่อว่าการทำไร่เพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ มนุษย์เป็นผู้หว่านและดูแลรักษา แต่พระเจ้าเป็นผู้อวยพระพรให้เกิดผลตามที่พอพระทัย เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว พวกเขาจึงนำผลแรกมาถวายต่อพระเจ้า เพื่อเป็นการขอบพระคุณ อะไรก็ตามที่เป็นผลผลิตแรกและดีที่สุด เขาจะนำมาถวายต่อพระเจ้า เช่น บุตรชายคนแรก ลูกแกะตัวแรก รายได้ครั้งแรกในชีวิต เป็นต้น และพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะอวยพระพรชีวิตและการงานของเขาให้เจริญรุ่งเรือง สำหรับคริสเตียนวันขอบคุณพระเจ้าเป็นวันที่มุ่งเน้นการแสดงความขอบคุณต่อพระเจ้า สำหรับพระพร ความเมตตา และการจัดเตรียมทุกสิ่งในชีวิต เป็นการย้ำเตือนถึงการพึ่งพาพระเจ้าในทุกสิ่ง และการแสดงออกถึงความซาบซึ้งในพระคุณความรัก และการช่วยเหลือที่พระเจ้าประทานมา ในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปด อาจารย์เปาโลกล่าวว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า สำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ และสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อหนึ่ง จงขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ในวันนี้คริสเตียนจะนมัสการขอบคุณพระเจ้าสำหรับผลิตผลที่พระเจ้าอวยพร และสำหรับเสรีภาพที่ได้รับ จะมีการร้องเพลงโมทนาพระคุณ อธิษฐานขอบพระคุณ และอ่านพระธรรมที่แสดงถึงการขอบคุณพระเจ้า การนมัสการนี้จะทำในเวลาเช้า หลังจากนั้นในครอบครัวก็จะรับประทานอาหารร่วมกัน และเชิญญาติพี่น้องมาร่วมด้วย อาหารพิเศษในวันนี้ก็จะมีไก่งวงหรือหมูแฮม เพื่อระลึกถึงช่วงเวลาในอดีต วันอาทิตย์ถัดมาคริสเตียนจะนำผลผลิตของตนมาถวายต่อพระเจ้าที่คริสตจักร ส่วนมากก็จะเป็นพืชผักผลไม้และดอกไม้นานาพันธุ์ เสร็จพิธีนมัสการแล้ว พวกเขาก็จะนำของเหล่านี้ไปแจกให้คนยากจน หรือที่โรงพยาบาล หรือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ในชีวิตเราก็มีเรื่องต่างๆมากมายที่ทำให้เราขอบคุณพระเจ้าได้เสมอ ไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราจะดีหรือร้าย เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเรา และพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอในทุกสถานการณ์ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ